ตัวเราเองเนี่ยมหัศจรรย์มากๆ เราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ จะมีกลไกหนึ่งค่ะ นั่นคือเยียวยารักษาตัวเอง ทางจิตใจ ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เรามีกระบวนการเยียวยาตนเอง สิ่งที่เป็นตัวเหนี่ยวนำอย่างร่างกายเราก็จะแบบเวลาใช่ไหม เวลาผ่านไปพักผ่อนเยอะๆ นอนหลับพักผ่อนเยอะๆ แผลก็จะหายไวเนาะบวกกับกินยาพักผ่อนทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรใดๆ กระบวนการเยียวยาตนเองอะค่ะ ทางจิตวิญญาณ ที่ช่วยเราได้ดีที่สุดคือความรัก รักไร้เงื่อนไข ยิ่งช่วยได้ เริ่มมาจากรักตนเอง มันช่วยได้ทุกเรื่องจริงๆอะโค้ชอยู่ในขั้นตอนการเยียวยาตนเอง การโค้ชเนาะหรือการสอนตนเอง รักษาตนเอง เยียวยาตนเองมาตลอดค่ะ ตั้งแต่เข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณ สังเกตตนเองเลย ไอ้ก่อนหน้านั้นมันยังมีความที่ว่าเรารักตัวเองนะ เราก็จะมี appreciate ซาบซึ้งขอบคุณเห็นคุณค่าตนเองเนาะเป็นแบบนี้เป็นปกติวิสัยเลย ทุกสิ่งที่เราทำเรารู้สึกเฮ้ยเราขอบคุณตัวเองนะ เรารักตัวเองนะ มันดีแบบนี้นี่เองเรามี self talk มี self love มี self care เนาะ self protection self development healing อะไรเลยตามขั้นตอนกระบวนการใช่ไหมทุกอย่าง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  จนเราสนิทกันสนิทกันมากๆ และที่โค้ชเคยทำคลิปไปว่า ยิ่งเราฝึกจิตทำสมาธิปฏิบัติธรรมยิ่งเห็นด้านมืดตนเอง แล้วมันจะเป็นเข้มข้นขึ้น มันจะมากขึ้น ละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น บททดสอบโจทย์ชีวิตเนาะเพื่อยกระดับเลื่อนระดับ ให้ตนเองรู้ว่ามีหลักและเงื่อนไขเลื่อนระดับแล้วจริงๆใช่ไหมทำให้รู้สภาวะของใจตนเอง แล้วพอวาระจิตเนาะเรากว้างขึ้น เราก็ถูกบททดสอบเท่านี้ ขนาดนี้ได้เยียวยาตนเองเท่านี้ ได้เห็นปมที่มันลึกกว่านี้ไปอีก ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองแบกที่เราไม่รู้ตัว ได้เห็นจุดดำด้านมืดที่ค่อยๆเผยผุดออกมา ที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราเยียวยาไปแล้ว จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แล้วมันเป็นกระบวนการหนึ่งนะคะ มันละเอียดลึกซึ้ง มันรักไปหมด มันเห็นคุณค่า มัน appreciate ซาบซึ้งนะคะ มันเข้าใจคำว่าถูกรักอย่างดี ในแบบก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะรู้แหละ เราขอบคุณแหละ ใครที่ทำอะไรให้เรา ดูแลเรา เราเห็นไปหมด เรารับรู้ไปหมดเลย เฮ้ย เราสูญเสียอะไรหลายอย่าง แต่เรายังเห็นข้อดี เรายังมีความสุขภายใต้ข้อจำกัดที่มี ถึงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ เราถูกรักอย่างดีนะ เราได้รับความอุดมสมบูรณ์ เพียงแต่มันมาจากบุคคลที่ไม่ใช่ จากบุคคลที่เราคาดหวัง มันเป็นมาตั้งแต่เด็ก มองเห็นไหมแต่ละคน ที่ให้เรา แต่ละเรื่องที่ให้มันรักไปหมด จากที่เป็นคนที่ยินดีกับผู้อื่นอยู่แล้วมันยินดีไปหมด นี่แหละค่ะ พอมันสู่กระบวนการรักไปหมด จิตมันใจมันละเอียดไปหมด ละเอียดแบบละเอียด ทุกอนูตื่นแล้วตื่นอีกซาบซึ้ง appreciate ทำงานทำงานความรักในหัวใจทำงานกระจายไปทั่วจนปึ๊บ มันคงถึงเวลา คราวนี้ค่ะ ปกติแล้วอะที่ฝึกฝนตัวเองที่โค้ชตัวเองมาเรื่อยๆมันก็มีอยู่แล้วอะจุดดำที่มันผุดขึ้นมาปมที่ติดเรื่องนั้นนู้นนี้ถ้าใครตามช่องโค้ชบ่อยๆเนาะก็จะได้ฟังในแต่ละเรื่อง ที่มันเยียวยาไปเสร็จในเรื่องแล้วคราวนี้ค่ะมันเห็นหมดเลย มันเห็นสิ่งที่วิญญาณของเรา วิญญาณกับจิตวิญญาณนะ วิญญาณคือนี่แหละกายสังขารรูปเวทนาสัญญาจนเป็นวิญญาณ แต่จิตวิญญาณเขาพัฒนาอยู่แล้วมีหลักและเงื่อนไขอยู่แล้ว ที่เราพัฒนาจิตวิญญาณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเพื่อกลับเข้าสู่พลังงานเดิมแท้จดจำตนเองให้ได้ขอรีแคปเนาะ ตรงนี้แหละ ในเรื่องที่เราให้อภัยไปแล้ว ในคนที่เรามีรักไร้เงื่อนไขให้แล้ว ในสิ่งที่เรารู้สึกเข้าใจก่อนหน้านี้แล้ว ที่ไลฟ์สอนทุกท่านหรือดูแลเคสส่วนตัว ทำไมโค้ชถึงให้ทุกท่านรักตนเองมีเวลาให้ตนเองฝึกจิตทำสมาธิ กลับเข้ามาหาตัวเอง แล้วเมื่อสิ่งต่างๆกระบวนต่างๆมันจะเกิดขึ้นไม่ได้หากเราไม่กลับเข้ามาหาตัวเอง ทำอย่างอื่นก็ไม่หายนะ จะไปหาความสุขจากปัจจัยภายนอกหรือเปลี่ยนเรื่องโฟกัสโดยไปโฟกัสปัจจัยภายนอกไปนู่นนี่นั่นมันได้แค่ชั่วคราว หรือเพียงแค่เบี่ยงเบนความสนใจเราหากเราไม่ไหวแต่ละคนจะมี step ของตัวเองแต่เนี่ยค่ะ กลับเข้ามาหาตัวเองเลย เป็นยังไง ตอนนี้รู้สึกยังไงนะ มาคุยกับตัวเองหน่อย